Abundant Power เป็นส่วนหนึ่งของคลื่นพลังงานในชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตาม คุณจะกินข้าว เขาก็จะอยู่กับคุณ คุณจะ นอน เขาก็ยังอยู่กับคุณ คุณจะตื่น เขาก็อยู่กับคุณ คุณทำงาน เขาก็ยังคงอยู่กับคุณ และสิ่งเหล่านี้มันเป็นแค่คลื่นพลังงาน พลังงานมันจะมีอยู่จริงเหรอ มันจะมีจริงก็ต่อเมื่อคุณได้ค้นพบมัน มันจะไม่มีจริงก็ต่อเมื่อคุณไม่เคยไปเรียนรู้กับมัน คุณจะทำยังไงให้คุณสามารถจะรักษาระดับคลื่นพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์กับคุณให้ได้ตลอดเวลา เราจึงตั้งใจดีไซน์คอร์สออกมานะครับ ดีไซน์ออกมาว่าทำยังไงเหรอ ให้คุณสามารถจะเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้จริง คุณสามารถจะมาร่วมทำเวิร์กช็อปกับเราได้ในวันนั้น แล้วคุณก็จะรู้เลยว่าระดับที่คุณยืนอยู่ตรงนั้นน่ะมันยืนอยู่ตรงไหน นะครับ แล้วหลังจากนั้นคุณจะรู้เลยว่า abundant power จริงๆมันคืออะไร ซึ่งเราก็จะ รู้เลยว่าเราเนี่ยสามารถจะใช้ abundant power หรือว่าพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ได้ยังไง อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ นะครับ เราก็จะมีเทคนิค ต่างๆมากมายนะครับ รวมถึงเวิร์กช็อปเหมือนกันนะ เวิร์กช็อปในการที่คุณจะใช้ NLP กับ Abundant Power เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่า 1 วันเต็มกับเราในวันนั้น ในคอร์สก็จะมีของว่างแล้วก็อาหารกลางวันให้ในราคาที่เรียกว่าเข้าถึงได้ง่ายๆมากเลย 1 วันเต็ม 3,900 บาทนะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ คอร์สนี้รับแค่ 40 ท่านนะครับ ก็เริ่มมีสมัครกันเข้ามาบ้างแล้ว อยากให้คุณพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของ Abundant Power หรือพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ และถ้าเป็นไปได้นะครับ พาคนข้างๆคุณมาด้วย